และนี่นะครับ นี่คือ SUV car 5 ที่นั่งนะครับเป็น Plug-in Hybrid ค่ายเจ้าตลาดด้วยกับ Mitsubishi Outlander ครับ คันนี้ประหยัดได้ถึง 1 ล้านบาทเลยนะ สิ่งที่ทำให้รถรุ่นนี้น่าสนใจและน่าใช้งานนะครับ อย่างแรกก็คือราคาเขาประหยัดกว่ารถใหม่ป้ายแดงครับ1,100,000 บาทเลยนะ แล้วก็เป็นแบรนด์เจ้าตลาดครับ Mitsubishi Outlander คันนี้รุ่น 2.4 GT Premium ขับ 4 นะฮะประหยัดน้ำมันได้ประมาณสัก 50 กิโลเมตรต่อลิตร ทุกระบบรวมกันนะ แต่ว่าถ้าใช้ในส่วนของน้ำมันอย่างเดียวนะครับ ก็ประหยัดอยู่ประมาณสัก 25 กิโลเมตรต่อลิตรนะฮะ ถือว่าก็ประหยัดอยู่นะ แล้วก็สามารถชาร์จแบตเตอรี่ 1 ครั้งนะครับวิ่งได้ไกลถึง 55 กิโลเมตรโดยไม่ต้องใช้ในส่วนของน้ำมันเลยนะ ก็ถือว่าเป็นรถที่สมรรถนะดีมากๆ แล้วก็ได้ขับเคลื่อน4ล้อด้วยนะสำหรับด้านหน้าของรถคันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นฝากระโปรงกระจังด้านหน้านะฮะ Diamond Grille Pod นะฮะที่ตกแต่งสวยงามแบบนี้นะฮะก็จะมีเซ็นเซอร์ด้านหน้าให้ใช้งานด้วย รวมถึงไฟหน้านะครับจะเป็นในส่วนของ crystal design นะอันนี้ก็จะเป็นไฟหน้าแบบ LED มีในส่วนของ Daytime Running Light ตกแต่งด้วยวัสดุโครเมียมเซ็นเซอร์ด้านหน้า แล้วก็ไฟตัดหมอก ห้องเครื่องสวยสะอาดพร้อมใช้งานนะฮะมีการตรวจสภาพรถยนต์เรียบร้อยรถคันนี้นะฮะประวัติสวยสวิสุดอุปกรณ์ครบน็อตเดิมฝากระโปรงเดิมคันหน้าเดิมทุกจุดเลยไม่เคยมีการขยับน็อตมาก่อนและที่สำคัญครับรถบ้านแท้100%ด้วยนะสำหรับเครื่องยนต์มอเตอร์น้ำมันนะฮะหรือว่าเครื่องยนต์สันดาปนะเขาใช้เป็นเครื่องยนต์เบนซิน 2.4 ลิตร ให้อัตราการเร่งที่นุ่มนวลนะฮะคันนี้นะครับมอเตอร์ไฟฟ้ามีถึง 2 ตัวนะครับมีด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะฮะคันนี้ก็เป็นระบบการขับเคลื่อนแบบ 4 ล้อ Super 4 Wheel Drive นั่นเองนะแบตเตอรี่ไฮบริดของรถคันนี้นะครับลูกใหญ่มากนะใหญ่กว่า Mercedes-Benz อีกครับขนาด 13.8 กิโลวัตต์ hour เลยนะชาร์จ 1 ครั้งนะฮะวิ่งด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าอย่างเดียวได้ไกลถึงประมาณสัก 55 กิโลเมตรเลยนะถือว่าเป็นรถที่คุ้มค่าน่าใช้งานครับล้อแม็กนะครับเป็นลาย multi-spoke แบบนี้นะครับเป็นซิกๆนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือไม่มีรอยเบียดฟุตบาทเลยนะยางดอกยางเต็มแก้มยางหนานะฮะแล้วก็ที่สำคัญคือสามารถขับแล้วก็ใช้งานได้นานๆครับสภาพคันนี้ด้านข้างนะไม่มีรอยลักยิ้มหลังคานี่ไม่มีแบบว่ารอยขีดข่วนเลยนะที่สำคัญเขาจะมีในส่วนของราวหลังคาให้ใช้งานติดฟิล์มเรียบร้อยนะครับแล้วก็กระจกมองข้างเป็นแบบปรับแล้วก็พับเก็บไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวในตัวด้วยนะด้านท้ายนะครับก็สภาพสวยใหม่นะฮะอันนี้คือแบบว่าอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยมาจากโรงงานแบบนี้เลยนะครับน่าใช้งานมากครับไม่ว่าจะเป็นสปอยเลอร์หลัง shark fin ที่ปัดน้ำฝนไล่ฝ้ากระจกมองหลังนะฮะรวมถึงไฟท้ายที่เป็น LED แล้วด้วยนะในส่วนของกันชนด้านท้ายนะครับก็จะมีนี่ฮะ ชุดแต่งนะฮะจากโรงงานแล้วก็มีเซ็นเซอร์ถอยหลังนะครับแล้วก็มีกล้องมองหลังด้วยเปิดฝากระโปรงด้านท้ายขึ้นมาดูกันครับ มาดูกันคันนี้ประตูด้านท้ายเป็นไฟฟ้าอัตโนมัตินะฮะแล้วก็เรียกได้ว่าใช้งานง่ายมีระบบ jam protection ด้วยป้องกันการหนีบนะฮะแล้วก็นี่ครับน็อตเดิมฝากระโปรงเดิม sealer เดิมสภาพสวยๆเลยนะจุดชาร์จของแบตเตอรี่นะครับก็จะเป็น CHAdeMO นะครับแล้วก็นี่ครับ Direct Charger นะฮะหรือว่าชาร์จด้วยแรงดันไฟฟ้าสูงแล้วก็อันนี้ครับชาร์จกระแสไฟฟ้าบ้านนะอันนี้ก็สามารถชาร์จได้นะเต็ม 100% ก็วิ่งได้ไกลถึง 55 กิโลเมตรโดยไม่ใช้น้ำมันเลยครับสภาพสวยใหม่หรูหราน่าใช้งานครับนี่คือนิยามของภายในตัวรถคันนี้เลยนะเพราะว่าเบาะหนังเนี่ยของเขาดีไซน์มาเป็นแบบลายแบบ diamond cut เนาะแล้วก็เป็นเบาะหนังสังเคราะห์ผสมกับหนังแท้ด้วยห้องโดยสารตอนหลังมีความกว้างมีความใหญ่น่าใช้งานครับนั่งสะดวกสบายมีแอร์แถวหลังมีที่เท้าแขนตรงกลางนะฮะแล้วก็ตรงกลางเนี่ยด้านหน้าเนี่ยจะมีในส่วนของหน้าจอที่เป็นหน้าจอ touch screen แอร์ปรับอากาศ auto dual อันนี้ก็แยกอุณหภูมิอิสระซ้ายขวาได้ แล้วก็ในส่วนของหน้าตาของพวงมาลัยจะเป็นแบบเดียวกับตัว Pajero นั่นเอง คันนี้นะครับจะเป็นพวงมาลัย 4 ก้าน มีในส่วนของตัว Adaptive Cruise Control นะฮะ แล้วก็มีในส่วนของตัว Paddle Shift นะฮะ รวมถึงกล้องรอบคันให้ใช้งาน รถคันนี้นะครับบอกได้เลยว่าหรูหราน่าใช้งานออปชั่นจะเต็มด้วยนะฮะ และนี่ก็คือรถ Plug-in Hybrid พลังงานทางเลือกประหยัดน้ำมันครับ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะ เป็นแบรนด์เจ้าตลาด Mitsubishi ด้วยนะ นี่คือ Outlander นะครับ 2.4 GT Premium ขับ 4 นะครับ เป็นปี 2021 สีบรอนซ์เงิน สวยทั้งภายนอกภายในเลยนะ ขอเสนอค่าตัวเขาเพียงแค่ 599,000 บาทเท่านั้น และใครต้องการจัดไฟแนนซ์เอาไปเลยครับ ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นที่ 12,000 บาทต่อเดือนคุณก็สามารถเป็นเจ้าของรถคันนี้ได้แล้วครับ สนใจคันนี้นะครับ ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อที่ONE2AUTO ของเราได้เลยนะครับ ที่เบอร์โทร 0616745885 แล้วบอกว่าดูมาจากคลิปนี้รับรองได้ของแถมพิเศษแน่นอนครับ ช่องทางอื่นๆครับไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok YouTube หรือเว็บไซต์โดยเฉพาะเว็บไซต์ www.one2auto.com ตรงนี้พิมพ์แล้วก็คลิกเข้ามาได้เลย ข้อมูลครบถ้วนแล้วก็ดูได้ตลอด 24 ชั่วโมงด้วยครับ รถทุกคันของONE2AUTO นะครับมีในส่วนของ warranty ให้กับลูกค้าทุกท่านถึง 3 ปีหรือ 30,000 กิโลนะฮะคุ้มครอง 128 รายการและคุ้มครองทั่วประเทศด้วยONE2AUTO ซื้อรถมีคุณภาพขายรถมีคุณธรรมครับ สวัสดีครับ
ONE2AUTO จัดให้ทุกคนไม่ต้องกังวลในจิตใจ รถสวยทุกคันส่งให้ได้ มาเองต้องบอกโอเค